โรงเรียนคำเพิ่มพิทยา ตั้งอยู่ติดกับถนนสกลนครกาฬสินธุ์ หมู่ 6 ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสกลนคร มีเนื้อที่ 88 ไร่ 3 งาน 12 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ดวงประทีปรองรับด้วยดอกบัว ดวงประทีปหมายถึงแสงสว่างแห่งชีวิต ดอกบัวหมายถึงความดีงาม คติพจน์ สามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์คือ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะเทียบเคียงมาตรฐานสากล มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี 2571 โรงเรียนคำเพิ่มพิทยา บริหารจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เทียบเคียงมาตรฐานสากล ผู้เรียนเป็นพลโลกในศตวรรษที่ 21 เรียนดี มีความสุข มีความรู้ คู่คุณธรรม บนพื้นฐานความเป็นไทย โรงเรียนมีพันธกิจและเป้าหมายที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาโดย นางสาวรัชฎาพร ผิวเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวภัคประภา สุพัฒนานนท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานบริหารจัดการงานทั้ง 5 กลุ่มงาน ดังนี้ นางสาวแรมจันทร์ พรหมปากดี หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นายภานุพงษ์ ทิพย์สุวรรณ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายพันทิพย์ เหล่าหาโคตร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายสุคนภู ชำนิ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานแผนและงบประมาณ และนายสถาพร ไตรพิษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันโรงเรียนคำเพิ่มพิทยามี ทั่วไป โรงเรียนมีแนวทางการวางแผนรักษาความปลอดภัย เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยมีการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยและเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น ไฟไหม้ การจราจล ไฟฟ้าดับ ตามแผนความปลอดภัยสำหรับสถานศึกษา โดยความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการกำหนดมาตรการป้องกันดูแลรักษาด้านสุขภาพ ให้ความสะดวกในการดูแลรักษาสุขภาพ ในด้านวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ต่างๆ มีการจัดซื้อและจัดหาเครื่องมือป้องกันภัย ได้แก่ มีการติดตั้งระบบป้องกันอัคคีภัย อุปกรณ์ดับเพลิง ทุกอาคาร และตรวจสอบประสิทธิภาพเป็นประจำทุกปี มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้า อายุการใช้งาน และอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นประจำทุกปี โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงอุปกรณ์ภายในโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการซ่อมบำรุงระบบน้ำภายในโรงเรียน เพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้านการบริหารงานกิจการนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดระบบด้านความปลอดภัย ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประชุมผู้ปกครอง สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อเป็นการดูแลและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ จากความมุ่งมั่น ตั้งใจ และการร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนคำเพิ่มพิทยา จึงส่งผลให้โรงเรียนมีความก้าวหน้า มีการพัฒนา และได้รับรางวัลความสำเร็จเป็นที่ยอมรับดังต่อไปนี้ โรงเรียนคำเพิ่มพิทยาผ่านการประเมินการบริหารจัดการตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OPEC QA จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนคำเพิ่มพิทยาได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนคำเพิ่มพิทยาผ่านการคัดเลือกโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนคำเพิ่มพิทยาได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน สมศ. ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2567 คณะครูและนักเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ สถาบันแห่งนี้ยังคงยึดมั่น สร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน เป็นสถานศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน สนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชน เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ส่งผลสู่ความสำเร็จ สร้างความภาคภูมิใจให้ท้องถิ่น เพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติสืบไป